สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พามาเบิงสวนบักถั่วอีกแล้วค่ะ ภูมิแรกนั่นคือ โอ้ยหมดจอค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของเฮียนั่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาแล้วมาแล้วค่ะ ของเฮียนั่นจ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ไปเบิ่งตัวเลขไปชมตัวเลขกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ มื้อนี้เอาของเฮียนันมาแบ่งปันแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องรอคอยนานค่ะพี่น้องค่ะ ของแท้และของจริง ของแท้แน่นอนของจริงแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางเฮียนันนะคะพี่น้องค่ะสำหรับเฮียนันนี่งวดนี้ให้มาสองหางค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วก็ให้สองหางแต่ว่าให้มันเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดนี้งวดประจำวันที่สิบหก เดือนสิบเอ็ด ปีหกสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล เฮียนั่นนำเด้อค่ะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ เลขสามตัวบน ได้โตเก้าค่ะพี่น้องค่ะเลขหางเดียว ห้าเจ็ดสามตัวเดียวโดดๆค่ะพี่น้องค่ะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ สำหรับเลขวิ่งยีวันงวดนี้ก็ได้เจ็ดกับหกตรงกันกับเฮียนั่นค่ะพี่น้องค่ะห้าเจ็ดสาม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเฮียนั่นด้วยค่ะ เฮียนั่นกับแอดนั่นนี่คนละคนละคนนะคะพี่น้องเด้อแอดนั่นนี่ต่างหากแอดนั่นล้านลา ที่เพิ่นให้เลขหลายๆตัวนะเป็นของเฮียนั่นละแอดนั่นล้านลาอันนี้เป็นของเฮียนั่นค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแนวทางบนนะคะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่ก็ เป็นไปตามคาดค่ะเขา สามเจ็ดตรงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้ตัวเดียวเนาะงวดนี้ให้มาสอง หางล่างตัวหนึ่ง อ่าบนตัวหนึ่งอันนี้เป็นเลขล่างด้วยค่ะ ของเฮียนั่นนี่ เขาดูเขาบ่อยค่ะพี่น้องค่ะ หลุดแค่งวดเดียวก็ละเดินต่อค่ะพี่น้อง ล่างนี่ให้หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าตัวเดียว ตรงๆแน่นๆแข็งๆค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ของแท้และแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ นั่นนี่คือของแท้และแน่นอนบ่ต้องเป็นของปลอมค่ะ หวยออกแล้วประมาณหามือ เพิ่นก็เฮ็ดแล้วเพิ่นก็ลงให้เลย สำหรับแอดท่านนี้กะงวดที่แล้วนี่ก็เข่าสามเจ็ดค่ะตรงๆค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ก็เลขชนกันกับเฮียนั่นเนาะค่ะเนาะชนกันอ่าหนึ่งเก้าชนค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้อง แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเนาะค่ะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อลอตเตอรี่ว่างแผง จัดเลยค่ะก่อนมันสีดังก่อนมันสีอัน ก่อนลอตเตอรี่สีเบิด ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้า โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ